สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และย้ำเหมือนเดิมทุกครั้งว่า นี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร เป็นดวงทั่วไป เป็นดวงโดยรวม เป็น general reading อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แต่จะให้คลิปแบบนี้ตรงกับชาวราศีกุมทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นอยากให้รับชมไว้เพื่อเป็น guideline รับชมไว้เพื่อความบันเทิง อย่ามาอิน อย่ามาเครียดกับมันเยอะ เรื่องราวตรงนี้อาจจะตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ชาวราศีกุมคะ ขอดูหน่อยว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง แปดถ้วย สิบถ้วย หกถ้วย ห้าถ้วย โอ้ ขออภัยค่ะ Wheel of Fortune นะคะ อืม เป็น energy ของคนเก่าๆ ที่มันจะวนเวียนเข้ามาค่อนข้างชัดอะ เป็น energy ของคนเดิมๆ ของคนที่คุณเคยคบ เคยคุย เคยดีล แล้วแบบ ห่างหายกันไป เลิกลากันไปนะคะ เป็นคนไกลได้ด้วยนะ มีไพ่สามไม้อยู่ตรงนี้ มี Wheel of Fortune อยู่ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นคนที่ห่างหายกันไปในอดีตนะคะ อาจจะมีช่วง อาจจะไม่ได้นานมาก อย่างเช่น ในช่วง สองสาม เดือนเนี้ยไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน แบบนี้คนเนี้ยก็เข้ามาได้เหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีการ แอนมองว่ามันจะมีการวนกลับเข้ามาในชีวิตของกันและกันอีกค่อนข้างชัด ทีนี้ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาเป็นใคร อืม เขาเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติได้อย่างที่บอกนะคะ มีเรื่องของระยะทางเข้ามาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอ ทีนี้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยแอนมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ณตอนนั้นคุณสองคนยังไม่ได้คอมมิตเมนต์หรอก เป็นเรื่องของการเป็นตัวเลือกของกันและกัน เป็นคนคุยนะคะ ดูดูกันอยู่ หรือว่าเพิ่งจีบจีบกันแล้วอยู่ดีหายไป อืม อยู่ดีห่างหายกันไป อยู่ดีคือเหมือนกับคุยกันดิบดีเลยนะคะ วาดฝันอนาคตด้วยกันดิบดีเลย หรือ เอ่อ ทำเหมือนกับว่าจะเลือกเราแต่ไม่เลือกเรานะคะ หรือว่าแค่คุยคุยตอนแรกคุยดีมากเลยทักกันทุกวันถามกันทุกวันหลังๆเริ่มห่างเริ่มห่างเริ่มห่างแล้วหายไปเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราก็ได้ หรือดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเรา หรือเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ทีนี้แล้ว ตอนนี้เขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไงกับเรา คนคนนี้ The Star อยากจะบอกว่าคุณน่ะ ไม่ได้ห่างหายไปจากสายตาของเขานะ เขายังมีการแอบส่องแอบดูนะคะ เขายัง เขายังมีการ ยังไงล่ะ คือ เพียงแต่ว่าณเวลานั้นเนี่ย เขามีอย่างอื่นที่ต้องทำนะคะ มันมีอย่างอื่นแทรกเข้ามาในปัจจัยของในชีวิตของเขา มันมีสามถ้วยกับสามดาบ แต่สามตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่มือที่สามที่เป็นคนเสมอไปนะ มันอาจจะเป็นเรื่องงานหรือมันอาจจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาอย่างกระทันหันที่เขาจะต้องไปแก้ไขไปปรับปรุงไปดูแลนะคะ มันจะมีปัญหาบางอย่างที่แทรกเข้ามาเป็นปัจจัยที่สามอย่างเช่นอ่ะ ครอบครัวเขา คุณพ่อคุณแม่ไม่สบาย หรือ เปลี่ยนงาน หรือเริ่มทำธุรกิจอื่น หรือย้ายบ้าน หรืออะไรแบบนั้นนะคะ ณ เวลาใน ณ เวลานั้นเนี่ยที่เขาหายไปเพราะเขามีอย่างอื่นที่เขาจะต้องทำ มีอย่างอื่นที่จำเป็น คือจำเป็นที่จะต้องไปตรงนั้นก่อน แล้วต้องปล่อยเราเอาไว้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะจำเป็นสักแค่ไหน แค่ทักทายมาบอกกันไม่ได้หรอ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ณ เวลานั้นบางทีเขาเครียด แล้วเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาของเขาจนเขารู้สึกว่า เอ่อ ไม่อยากจะอธิบาย หรือ ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะอ่ะ อืม ทีนี้ขอดูหน่อย แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นคนช้าๆนะ คิดช้าทำช้าอย่างที่บอกนะ หายไปช่วงนึงนะคะ พออยากจะกลับเข้ามาอยู่ดีๆก็กลับเข้ามา ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย แอนมองว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะ แต่ว่าการกลับเข้ามาของเขาอ่ะ มันอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณพอสมควรอย่างเช่น คนคนนี้พอกลับเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เพื่อนคุณไม่เห็นด้วย ครอบครัวคุณไม่เห็นด้วย คนรอบข้างคุณไม่เห็นด้วย ไม่อยากให้กลับไปคุยอีก ไม่อยากให้กลับไปคบอีกนะคะ แต่ว่าแอนมองว่ายังไงซะความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ขาดหายจากกันหรอก ยังไงจะมีการได้กลับมาคุยกันอีก ถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะเตือนก็ช่าง หรือว่าคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะ หรือว่าคุณจะตีกับตัวเองหนักมาก อืม ยังจะกลับไปหาเขาอีกดีไหม ยังจะคุยกับเขาอีกดีไหม แต่แอนมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีการได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า เขาก็จะแสดงออกว่าเขาเอออยากจะกลับมาหาเรามากๆเลยนะ อยากจะกลับมาคุยกันอีกนะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ แปดดาบ ห้าดาบเด็กถือเหรียญ โอเค ด้วยปัญหาของเรื่องระยะทางและอย่างที่บอกนี่คือความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่ได้คอมมิชเมนต์อาจจะยังเป็นแค่คนคุยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปแอนมองว่ามันก็ยังคงไม่มีความชัดเจนให้กับเรานะคะ มันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นแหละนะคะ แต่ว่าเอ่อ แอนมองว่าเขาจะพยายามมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนอ่ะเขาไม่พยายามทำอะไรเพื่อเราเลยนะคะ แต่ณเวลานี้เขาเรียนรู้แล้วจากปัญหานะคะ เขาเรียนรู้แล้วว่าเพราะอะไร ความสัมพันธ์นี้มันถึงหยุดชะงัก หรือเพราะอะไรความสัมพันธ์นี้มันถึงไปต่อไม่ได้ เขารู้เขารู้แล้วว่ามันเป็นเพราะว่าการกระทำของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขากลับมาครั้งนี้บางทีมัน เขาอาจจะยังไม่มีอนาคตอะไรที่ชัดเจนให้กับเราหรอกนะคะ แต่ว่าเขาจะพยายาม เติมเต็มเราในส่วนที่เขาทำได้ ในส่วนที่ช่วงเวลาที่มันขาดหายไปนะคะ อาจจะมีการได้พูดคุยกันว่าณเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะให้เหตุผลกับเราว่าทำไมเขาต้องตัดสินใจแบบนั้น ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นนะคะ จะมีการอธิบาย จะมีการได้พูดคุยกัน บางรายอาจจะ นัดหมายเพื่อจะเดินทางมาเจอกันก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องรอ ความชัดเจนต่อไปก่อน แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่กระเตื้องขึ้นมาหน่อยหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ มันจะยังไม่สามารถกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้โอเคไหม แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นน่ะ โอเค เนี่ยชัดมากเลยนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์นี้กำลังจะเริ่มต้น วงจรความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้น ซึ่งอาจจะหมายถึงว่า เมื่อคนนี้กลับเข้ามาได้เริ่มต้นด้วยกันอีกครั้ง หรือว่าได้เริ่มต้นในสถานะที่มันเปลี่ยนไปนะคะ มันอาจจะพัฒนาไปที่ทางที่ดีขึ้นแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ อยากจะให้คุณอย่าเพิ่งไปตั้งความหวัง หรือว่าอย่าเพิ่งไปยึดติดอะไรกับเขามาก พอเขากลับมาอย่าเพิ่งไปหวังว่าทุกอย่างมันจะดี ทุกอย่างมันจะ work ในทันทีนะคะ โอเค การรอคอยมันสิ้นสุด ความทุกข์ใจ ความกังวลใจทุกอย่างมันสิ้นสุดละ แต่ว่าก็อยากจะให้ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่างที่บอกว่า ถึงแม้เขาทักกลับมา หรือถึงแม้ว่าเขาจะแสดงอะไรกลับมาให้เรารู้สึกว่าเขากลับมาตรงนี้แล้วนะ แต่เขาจะยังให้ สถานะกับเราได้ไม่ชัดเจนนะ เขาก็จะยังคงคุยกับเราอยู่อย่างนี้แหละ เพียงแต่เหมือนไม่ได้กลับมาคบกันนะคะ กลับมาคุยกัน โอเคไหม กลับมาดูใจกัน กลับมาศึกษากัน กลับมาคุยกันต่อ เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ค่อยเป็นค่อยไป ถามว่า ถ้าคุณมีคำถามในใจว่าคุณกับเขาขาดกันหรือยัง แน่นอนไพ่ออกมาอย่างนี้ยังไม่ขาดนะคะ เดี๋ยวได้กลับมาติดต่อกันอีก แต่ว่าการติดต่อนี้ก็จะเป็นไปในรูปแบบของไม่อยากให้รีบ ไม่อยากให้คาดหวังนะคะ ค่อยๆดูกันไปแบบนั้นจะดีกว่านะคะ โอเค ชาวกุมคะอย่าลืมว่ายังไงก็ตามนี่คือการดูแบบ general reading เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ